คือเสียงดีอยู่ครับ
หนึ่งไมค์หอนหรือไมค์บ่ได้
ไม่หอน
หอนครับ ซ้ำนี่นี่เลี้ยงได้ก็บ่เกินนิดหน่อย เลี้ยงได้ซ้ำนี่ซ้ำนี่นี่พื้นที่บ่ได้ หอน
เบียดอย่างเดียวเลย
สองเบสร่างบ่ขางหนึ่งบ่ทอกันเห็นบ่ผมเลี้ยงคอด ขางนี้สิซ้ำนี่
ดัง
ขางนี้ต้องเกินนี่ เบสที่มาบ่ทอกันครับ
อ๋อ เบสบ่ทอกัน
แล้วก็เสียงกลางผมว่ามันบ่ค่อยคมชัด ผมใส่ปากเป็ด750เลยนี่8โต้ กลางพี่
ครับ
M300 ของพี่ก็8โต้
ครับ
มันบ่สมนะมันบ่แซ่บ มันบ่
มันบ่10 10แม่นบ่ครับ
สิบมันบ่แซ่บแทบว่ามันสิแซ่บแสบหูได้นิ่มนวลหยังผมมักไปมันบ่ได้ดังใจแต่ก็ดังดีแต่มันบ่ได้ดังใจที่คิด
<laughs> อ๋อ
คือว่าสร้างคือว่าซ้ำสร้างคือว่าจูนไปได้เสียงที่ดีสุดมาตรฐานของสร้างเคยจูน ก็สร้างก็เฮ็ดเลย
<laughs>
<laughs> ดังนั้นดังอยู่ครับแต่ว่าหนึ่งเหรียญไม้นี่เหรียญไม้โอ้ซ้ำนี่ก็หอนแล้วครับ
อ๋อ
ถ้าเฮาสิด้านเสียงให้มันกังวานเนี่ยมันก็บ่ได้
ครับ
ต้อง
คือมันดังแห้งอยู่
อันนี้อยู่ครับ
แต่ท่านได้รายละเอียด
เบอร์ครับแบบนั้นแหละครับ
อ๋อโอเคครับ
ให้สร้างเฮ็ดเลยว่าตัวใด เกินตัวใดล้น
แล้วเบียดน้ำเบียดดังใกล้ๆมันดังแข็งโพด
เบียดน้ำอยากให้มันนุ่มนวลนักแน่นไปจังซั่น
เบสดังไกลๆมันดังแข็ง
มันก็ทำนองนั้นแหละแม่บ้านแหละผู้เพิ่นเสียงหูทอง
จักเมียนบ่
บ่
บ่แม่นเจ้าของบ่
เอ้ย
หาว่าแต่แม่บ้าน
เจ้าของล่ะหูท่องนี่
โอ้แม่บ้านแล้วบอกโอ้ย พอไปเก็บผู้เขียนอยู่ใกล้หยังดังคือตีคูถังหมดว่ะ
ปฏิกองเหงาวะ
ผ่านมาอยู่นี่คือจังนั่งหนุ่มที่อยู่เพิ่นว่าน่ะ
<laughs> อันนี้เบส21 นิ้วแม่นบ่ครับ
ยีเบสครับไอ้บ่า
รถบ่ปัด
อ๋อ
ตู้ยีเบสตู้เบสของวงเจริญ
โอเคครับผมจะเล่น
ผมมาเสียสองขางนะครับสร้างตู้มาแล้วแต่บ่ทันมีลำโพงก็เลยป้งไว้
เพิ่นเอาไปใส่
คือว่าขันสร้างจูนแล้วก็ผมก็เทอีกข้างนึงเสียงก็คือสิคงเดิมเนาะขันสร้างจูนแล้ว
แม่นๆครับก็คือเฮามีไอ้ตู้กลางแบบนี้อีกข้างหนึ่งแม่นบ่ครับหรือจะแยกออก
บ่ผมมีเท่านี้เอง
อ๋อมีแค่นี้
ผมบ่ทันได้เฮ็ดนะ
ทางนึง
ผมเฮ็ดอีกอยู่ข้างนึงตู้เบสมาแล้วยังตู้กลาง
อ๋อ
โอ้ตู้กลางของ น็อตของอเมซอนเพิ่น
ครับ
เอารถไปเอาอยู่สารคามบ้านเจ้าพุ่นล่ะ
ครับ ได้ครับได้ โอเคเดี๋ยว แกะ แกะให้ผมนะครับ
เอาสร้างบ่แกะ
มาครับมาครับมือแกะ
สร้างร้อย
เดี๋ยวมาแนะนำของนะ
ให้เราให้ไปไหน
ไปยางไปข้างหลัง
อันนี้นะครับ
อุ้ยเราไปหามันไปทางไหนมันมีสอง
พี่ลุก
อันนี้นะครับไอ
อันอยู่ มาหรอ
เป็นชุด
โอ้มาให้โชคด้วย
เก่านะครับที่เราจะเอา
ตีเดียว
ออกครับคือไม่ได้ใช้แล้วนี่
ให้เพิ่นปลดออกใครเราสร้างรถไขควง
ใช่ครับไขควงครับ
เดี๋ยวมัน เอาเร็วกัน
<laughs> มาโลดไปมันที่เป็นหยัง
ไม่ได้ออกคลิปเลย
ตื่นหดเกาะ
เออเอ
จานนะ
โอ้ย้
ย
เขาไปหอดอุ้ยลอยเศร้าตัวนี้
เออ
เปิดเบิ่งใน YouTube จะได้เห็นเจ้าของ
เออ
แต่ตัวแบนว่ะ
พี่บอดเดี๋ยวมันเยอะ
ตัวแสก
ติดตามแต่บ่อยากออกคลิปนำผมเนาะ
ตัวจริงรอกว่าแน่
ก็สิมี
เห็นแต่
นี่
ตัวแสก
ในโทรศัพท์ติดตามผลงานอยู่เรื่อยๆนั่นล่ะบัดนี้เมียเพิ่นว่าอู้เจ้าจ้าง
นี่เดี๋ยวสัมภาษณ์นะครับ
ในบ้านเพิ่น
ไอ้ลุงไอ้พ่วง
เจสอนใจถึง
<laughs> อย่าตื่นไปล่ะ
เอาไฟลงกันนะครับเด้อ
มีแต่เครื่องนะเพิ่นนี่เพิ่นมาเปิดตึมๆอยู่นั่นคือเฮือนใหม่เพิ่นก็มาเบิ่งสร้าง
ครับนี่อันนั้นของพี่เห็นปะ
แจก
เฮา ผมถือมาหลายอยู่เอาปะ
โอ้ยมันบ่มีเงินติครับอยากได้โพด
โอ้ยลุงไม่ เห็นเหรอ
ดี
เบิ่งสู่แนวสู่บ้านที่ไปจุนนั่นน่ะ
เอาเบิ่งเดี๋ยวมื้อนี้จังเบิ่ง
คือบ่ได้เอาสายสัญญาณมาเพื่อผมนำเนี่ย
ประกอบตัดสินใจ
FC เลยเห็นบ่
สัญญาณบ่ครับ
FC เลยเห็นบ่
อยู่นี่สิบ่เหลืออยู่บ่
ก็บ่เชิงว่า FC
ทักยันของสร้างมันดีกว่าของผม
อ๋อ
ของผมมักห้ำมักหยัง
กับเบิ่งแต่เพิ่นนั่นล่ะ
เดี๋ยวจังเบิ่ง
ลุงมาเห็นดอกลุง
เนี่ย
ก็หาหยัง
อยู่ในวัด
หาเล็ก
จุนจะเครื่อง3 เครื่องแต่ว่าอยู่ไสบ่ฮู้จำบ่ได้ตอนนั้น
มันอยู่ใส่ดอก
อยู่อั่น โคราช
ถ้าในรถเกี่ยววะ
โคราช ในวัดเลย
แม่นครับ อยู่โคราชอันตั้งใหญ่ๆแม่นบ่ครับ
จะไปถอดแจ็คให้แน่
ครับแม่น
เนี่ย
แจ็ค
โอ้
เล็กตัวไหน
อยู่โคราชโดนแล้วครับ
เบิดทุกอันเลยดิ ออกไปเลย
ออกไปเลยบ่
ก็สิมี
บ่เทิงน้ำ
มันอันที่มันห้ำมันเป็นน้ำหนังกับเป็นไอ้แจกบ่
เป็นน้ำแจ็คครับ
แก่ผมเลยจะใหญ่ห้ำซะ
มื้อนี้ให้ผมแก้ให้เบิดแม่นบ่ครับ เอานี่ล่ะชุดนี้ล่ะ
จุดนี้คอมพิวเตอร์ครับกำลังหัดเล่น
มอนิเตอร์
ครับผมเอาใส่มอนิเตอร์ใส่จูนมอนิเตอร์ไม่นะ
โอ้
ไหวมันหอน
ไอ้ EQ ออกเลยเนาะ
เอาเลยครับ
เอาไว้จะไม่รวย
แต่ว่าเอาชุด
วันนี้ไปถามสร้างก็หลังว่า เจ้าอยากดีเจ้าเอาเดี๋ยวคอยสร้างให้จากมหาจักรเขาว่า
เออ
สร้างเมื่อตีนี่10,000หมื่นเหลือบ่กี่บาทสิถึงหมื่นคอยตัวนี้
เออ ครับ
มากับซ้ำๆเก่านั่นล่ะ
คือเขา
คิดในใจครับ มันเห็นไหมบ่ลูกมาเปิดอีกหาพันมีขับก้างขางละ6ดอก
ครับ
เนี่ยนี่
เปิดมันดังไฟมันติดไหม้ลวกที่เบิดบ่ยังพอดอกเกือบบ่ได้เปิดงาน
ค้างละ6ดอก
ครับ
มันก็พังตัวครับ
น้ำหนักเกินน่ะ
มันบ่พังหรือพังลำโพง ลวกใหม่เบิดเลยบ่ดังพ่อเม็ดเกือบบ่แล้วผลงานเขาอ่ะ
เออ
บ่ฮู้ว่าจากโอมบ่ฮู้ว่าคาโอม
บ่ฮู้ว่าต่อเท่านั้นมันโอมเท่าไหร่แต่บ่ฮู้เอาแต่ความว่าอยากให้มันดัง
เออค่าโอม แมนครับ
ยกดาบขึ้นนี้
เดี๋ยวได้ลุง
บาทนี่ เขาว่าร้องเพลงเนาะผู้ร้องเพลงเฮเฮฮาฮาเสียงมันหองขึ้นมันก็วืบใหม่เบิดเลย
เสียงสูงเสียงต่ำเสียงสูงเสียงต่ำ ตอนนั้น
เมาเหล้าน้ำแน่บาท
ผมมีคอมเพรสเซอร์
บาทนี่เขาว่าคันบ่อยากให้มันเพ่มันขาดไปซื้อคอมพิวเตอร์เขาว่า
เอออย่าไปซื้อมากกลับไปซื้อมากบัดนี้
แล้ว
เขาไปเอาคอมพิวเตอร์มานี่
เออ
8,500ของ
สื่ออย่างเดียว
คือกันเขาก็สร้างให้ในร้าน
ครับ
มีใบรับรองจากมหาจักรอย่างดีของปลอมบ่ได้เมียวะเอาแต่ของแท้
เดี๋ยว
<laughs>
ขั้นหอนนี่นะมันมากกับหอนคือเขากับพ่อเอามากกับบ่ฮู้เฮ็ดแล้วเนาะจักตัวไหนเป็นตัวไหนปรับบ่ฮู้หน้าหลังมันก็คือเก่า
เออ มันละลายปุ่มให้เนาะครับเบิ่งในแปลงจักสิหมุนอีหยัง
จักตัวไหนว่าตัดเสียงจักตัวไหนบ่ตัดเสียงมันก็บ่ฮู้
ผู้ใด
หมุนตามบ่นี่
บาด
หมุน
บ่ได้บ่ผ่านแล้ว
ไม่บัดไป เอาไม้ลอยเพราะเขาเศร้าใส่ไม้สายแล้วเมียว่า
ต้องเก้าวันนี้ เอาต้องเก้า
บ่ทันสมัย เอาไปเอาไม้ลอยมา
ได้ไกลนะ
ถอด
เขาเศร้า
ให้มัน
ที่ละ
ใส่ว่า
เห็นเบิดอะ
ไปได้ไม้ลอยมา
ตัวนี้เอาบ่ครับ
ลัก
ไปถามเหียงผู้เหียงยี่ห้อ
พี่เอาบ่
อันนี้อีหยังครับ
หยังล่ะ
โพลิโลเทคต้องเก่า
เอฟเฟกต์
มีต้อง 7 ต้อง8ต้อง1ไปหาเอาต้องไหน
บ่ต้องเอาออกก็ได้ครับ เอาคอใส่เลยครับ
เขาว่าเอาดีที่สุดก็ว่าจู้คืนนี้ได้เขาว่าเอาไปแพงที่สุด 7,000 เขาว่า
เป็นได้ปะเนี่ยครับ
ต้องเก่า
20,000 เลย
เอามา 7,000
เอามาแต่งานที่
เป็นได้ปะเนี่ยครับ มาได้งานเดียว
ฟัง ลองไปลองมาลองไปลองมาใบไม่ขังหนึ่งดังคอยบาดนี่ขังหนึ่งดังแห้งบาดนี่กูเฮ็ดจังไดเอาเนาะบาด
ลงมาลง เอาพี่
ขายทิมมานี่ขาย 2,000
เอาขึ้นที่ไหน
อ๋อ
ซื้อมากเกือบหมื่นขาย 2,000
วันนี้ได้ตัวไม้มาว่ะ
เอาขึ้น
ไอ้ตัวไม้มานี่ ใส่งานเดียวหอนจะตีนี่ตกทงไปใส่กับหอนบาด
ไม่ลอยเลี้ยงไม่ลอย
แม่ที่ซ่อนออก
รอก่อนปะ
สวด
ลองบ่ได้เลยหมอลำเขาจ้างหมอลำสอนสินไส้มาหมอลำก็ลำบ่ได้เนาะด้านไม้บ่ได้มีแต่หอนกับบี
เอาขึ้นแค่นี้ได้ป่ะ เอานี่
อ๋อ
ผมก็แก่
ว่าเลยเอาขึ้นนี่
ผมไปลดเกณฑ์มีลงเบิดกับหอนคือเก่าเดี๋ยวเอาอีข้อดึง
ลงมาก็ได้เอาลงมาก็ได้มั้งเอาลงมา
หอนคือเขา
คือเก่าก็ยังหอนเสียงก็ดอกพ่อเสียง
ยกขามขึ้นมาเป็นช่องอากาศนั่น
ครับ
โอ้ยลูกหลานให้
มาร้านของ
ว่าจะไหนเนาะกำลังอธิบาย
นี่ครับ วันนี้เราติดตั้งคอร์สดิจิตอลครับ นี่เลย เดี๋ยวผมว่า ไม่เนาะเดี๋ยว EQ ใส่ผมเบิ่ง EQ นะครับ EQ ที่เราถอดออกจังไส
ดูเลย
เอ๊ะหรือว่าไม่ตัวนี้มันพันมันต่อใส่คอมได้มันบ่
ได้ ต่อใส่คอมได้เพราะว่ามีอีข้ออยู่หัน3ตัวผมถือว่า
โอเคโอเค
อีข้อมันหลุดเสียงกลางขึ้นสุดเบิดบ่มันจะหอนเร็วหล่นทุนลงมาผม
เดี๋ยวผมเฮ็ดให้ครับมื้อนี้
บูคือกันแต่ปกติผมใส่บ่แม่นฮ้อนโหลดไอ้ตู้กลางนี่มันก็บ่เคยหอนปานนี้ ผมไปเอาตู้ฮ้อนโหลดมาใส่มันหอนเลย
อืม
ตะกี้ห้องหน้าตู้เป็นหยังตู้เก่า
ก็พอใส่ได้
ครับ
ตู้หน้าธรรมดา
ยังไม่ลอยลงมาเนาะยังงาม เอาออกก็ไม่ได้บ่ที่ไม่ตัวนี้
เอาขึ้นว่าผมว่าเอาขึ้นสุดเลย
เอาขึ้นได้บ่เอาตัวนี้บ่ครับ
แม่นครับ แม่นครับถ้าได้ใช้แอมใช้หยัง
น่ะ
นี่เป็น ทำมอนิเตอร์ครับ
เหลือ1 2 3 4
ตัวนี้ปล่อยเขาออก2ตัวนี้ปล่อยเขาออก3
เปิดโปรแกรม feedback
เดี๋ยวลองเปลี่ยนออก
อันนี้ครับพ่อ เอ้
คนที่มี Samsung Galaxy J เปลี่ยนขึ้นเป็น
พ่อจะ
Galaxy A
บ่ต้องไปซื้อ
ได้ง่ายๆ จ่ายค่าเครื่องเท่าไหร่
ตอนนี้เขาเปิดใส่ feedback อยู่
ได้เงินคืนเท่านั้น
ในคอนอ่ะ
พร้อมสิทธิพิเศษเพียบ
มันมีอยู่ครับ
มาที่ dtac
เหลือ1 2 3 4 5สมีกับพวกได้ลองอยู่ โอเคเหลือ1
<laughs>
2 3 4 5แต่ถ้าได้มีดิจิตอลนี่จบเลยเดี๋ยวนี้
นั่น
จัดไปเลย 12,000
นั่น นั่น
เอาอย่างนี้เหรอ
<laughs>
พอเขาเห็นเขาว่าเขาหลาย
เหรอ
ต่อไม่มาลุงไม่ต้นอะไรมึง
ถ้าได้มีตอนอีกนี่จบเลยนี่จำแล้วนี่ โล1 2 3 4 5จะเอาแบบไหนอีกน่ะยืนนองในตู้
เอาคนมาแล้ว
เหรอโล1 2 3 4 5เหรอ โล7 2 3 4 5เหรอ โล1 2 3 4ขึ้นล่ำได้เลยเหรอ โล1 2 3
แม่นครับ
เอาเพลงนี้หรือเพลงจดหมายจากแนวหนานำ
เพลงนี้แหละครับ เฮ้ยดัง
เหยียบย่องเยื้องยางจำห่าง แม่ย่า จากบิดอนมารดา มองเข้าในหน้า แล้วใจหาย สงสารแท้ สงสารพ่อแม่จับใจ ข้าวปีนี้คงดีไม่ได้ เพราะทั่วนาไร ดินแดง เหยียบย่องเยื้องยาง ปลายทางที่กรุงไทย พ่อแม่จ้า ลูกลาไกล พอช่วยกันได้ ยังมีแรง
อันนี้คือเจ้าของเครื่องครับเฮาบ่อีสานนะครับ อันนี้เจ้าของเครื่องครับ ที่แบบว่าโชคดีที่สุดในประเทศไทยก็คือ เมียสั่งซื้อ <laughs> เมียสั่งซื้อของครับ
แม่นแม่นแม่นเมียสั่งซื้อ
คือถ้าเสียงบ่ถูกใจเมียนี่
เมียสิด่า
เมียสิด่า
จะได้เงินเราแล้ว
เสียดายเงินเราไล่เลยบอก
ต่อไปสิว่ามีดิจิตอลได้บ่
<laughs>
ตอนนี้ยังใส่อนาล็อกอยู่
เออ
แล้วว่ามันบ่ทันคักคันเอามีดิจิตอลคักแล้วว่า
<laughs> ก็มื้อนี้เดี๋ยวมีหยังเดี๋ยวผมมาหาใหม่ครับ
ครับบ่เป็นหยัง
ก็ เดี๋ยวจั่งค่อยๆแก้ไปทีละปัญหาครับ
ครับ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 
เดี๋ยวมันมีทางออกเสมอครับ
ครับ
ก็อันนี้ก็ ถือว่ามันดีขึ้นแม่นบ่ครับ
ดีขึ้นอยู่เสียงกลางมันกลมดีมันชัด
ครับ
บ่สะคือเก่า
ครับ อ๋อก็เหลือแค่เรื่องไมค์เนาะ
เหลือเรื่องไมค์อยู่ยังหอนอยู่แต่ก็พยายามว่ามันดีขึ้นแน่อยู่ดอก
แต่ แม่นครับแต่ใกล้
แต่กี้ใกล้บ่ได้เลยแต่กี้
แต่กี้อยู่นี่ก็บ่ได้
บ่
บัดนี้ก็เราก็ใกล้ตู้ได้แต่ว่าเรายังเก็บรายละเอียดไมค์บ่ได้เพราะว่าเราต่อ
แม่น
เรายังคุมไมค์บ่ได้
แม่น
ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมมารอบหน้าจั่งให้เฮ็ดหยังจั่งว่ากันห่ามีคนซื้อของอยู่ใกล้ๆครับ
ครับครับครับ ครับครับครับยังค่อยแวะมาเบิ่ง
ครับโอเคครับขอบคุณครับ
โอเคครับครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมต่อไปใหม่ดอกครับมีหยังสิให้คุยนำ
ครับสวัสดีครับ ครับ ครับผม
ครับไปโชคดีเด้อ
ครับผม
ค่อยไปค่อยมาฮอดเฮือน
ครับครับสวัสดีครับ
ลาก่อนนะ ปีนี้เราเจอฝนแรง จำต้องไป ขายแรง มากันแล้ง กันตาย ไม่ต้องห่วง เมืองหลวงก็เมืองเรา จงไว้ใจลูกสาว งานหนักเบาลูกทำได้ พอมีเงินเดือน จะรีบส่งไม่เสียดาย ลูกจะหา มาให้ เพียงอวยชัยให้ลูกก็พอ เหยียบย่องเยื้องยาง ลูกหา ก็คงห่วง พอรู้เรื่อง